ทำไมต้องทำบุญ ทำบุญแล้วได้อะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ บุญนะครับเป็นพลังงานที่มีพลังดึงดูดความเจริญมาสู่ชีวิตครับ เป็นต้นเหตุความสุขความสำเร็จ ในชีวิตถ้าบุญน้อยอุปสรรคในชีวิตก็มากครับ ถ้าบุญมากอุปสรรคในชีวิตก็น้อย ถ้าบุญอ่อนกำลังลงหรือบุญหมดนะครับ บาปที่เคยทำไว้ก็จะได้โอกาสส่งผลทำให้ชีวิตมีปัญหาอุปสรรคต่างๆ นานา เช่น เจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีความสุข หมดอำนาจวาสนาเสียชื่อเสียงเกียรติยศ แม้คนที่รักก็หมดรักครับ แม้ทรัพย์สินที่มีอยู่น้อยนิดก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ ฉะนั้นการจะมีทรัพย์สมบัติทุกอย่างและความสมบูรณ์พร้อมในชีวิต ก็ต้องมีบุญที่มากเพียงพอ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพใดล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยบุญทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะอยากอยู่แบบพอมีพอกิน หรือคิดจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หรือพระเจ้ามหาจักรพรรดิครับ แม้กระทั่งปรารถนาที่จะหมดกิเลส บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพระอรหันต์เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องมีบุญถึงบารมีถึง ถึงจะดำรงอยู่ในสภาวะนั้นได้อย่างมั่นคงและมีความสุขครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ เราจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะสะสมบุญครับ เพราะบุญคือเบื้องหลังของความสุขความสำเร็จในชีวิตทุกระดับอย่างแท้จริงครับ